กระทรวงพาณิชย์ลงนามการผลักดันสินค้าและบริการไทยสู่ระดับสากล ผ่านซีรีส์ยูริ ระหว่างพาณิชย์กับ Idol Factory ที่กำลังจะเปิดตัวซีรีส์ใหม่กับ 2 ดาราคู่ขวัญค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงการลงนาม ผลักดันสินค้าและบริการไทยสู่สากล ผ่านซีรีส์ยูริ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ กับบริษัท Idol Factory จำกัด โดยระบุว่าจะเป็นโครงการที่มีผู้มีชื่อเสียง มาช่วยขายสินค้า โดยเฉพาะการผลักดันสินค้าชุมชนไทย เข้าไปอยู่ในซีรีส์ระดับโลก และครั้งนี้จะมีฟรีนเบกกี้ หรือรีเบคก้าแพทริเซีย อาร์มสตรอง หรือเบกกี้ และสโรชา จันกิมฮะ หรือฟรีน สองนักแสดงซีรีส์แนว Girls Love จาก Idol Factory ระดับนานาชาติ มาร่วมมือในการผลักดันสินค้าและบริการไทย โดยคัดเลือกสินค้าจากผู้ประกอบการชุมชน สินค้าจาก SME ที่มีทั้งอาหาร ของใช้ ของตกแต่ง สิ่งทอ ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกใส่ไว้ในฉากของซีรีส์ที่กำลังจะสร้างขึ้น และเมื่อนำสินค้าเข้าไปอยู่ในซีรีส์และมีดาราดังใช้หรือบริโภค ก็จะช่วยแนะนำให้สินค้าเป็นที่รู้จักของแฟนคลับ และช่วยเปิดประตูให้สินค้าชุมชนไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับโลกได้
แล้วสิ่งที่สำคัญที่กระทรวงพาณิชย์ทำอยู่เวลานี้คือสินค้าชุมชนนะครับสินค้าของชาวบ้าน คนตัวเล็กๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขากำลังจะทำมาค้าขาย แล้วก็อยากจะให้ชีวิตเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงได้รวบรวมสินค้าและกระทรวงพาณิชย์ในหน่วยงานต่างๆ ที่มีอยู่เนี่ยเราทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพสินค้ายกระดับ แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกับเขาในการที่จะ บัดดัดแปลงแพคเกจจิ้งต่างๆ ใส่ story ลงไปเอาของจริงที่มีอยู่ ที่เป็นของภูมิปัญญาและของมีค่าของพี่น้องของชนชาติไทยใส่ลงไปในนั้น แล้วก็เราก็ได้เชิญคนที่มีชื่อเสียง มาโปเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากกรุงเทพตะเวนไปที่อีสานขึ้นสู่ภาคเหนือ ไปดูสินค้าชุมชนต่างๆ ที่มีศักยภาพ เพื่อจะเปิดเส้นทางให้กับสินค้าชุมชนเหล่านั้น ได้เข้าไปร่วมในซีนของเขาในการทำงาน โดยที่ประชาชนไม่ต้องเสียอะไรเลย เสียแต่ใช้สติปัญญาและแรงความคิดแรงกายและก็ฝีมือของเขาที่ทำอยู่ และผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะเปิดประตูให้สินค้าชุมชนของไทย สามารถไปเป็นที่รู้จักและยอมรับ ของโลกได้ โดยสองฝ่ายนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ช่วยเป็นนกลไกในการที่จะสร้าง รายได้สร้างบริการ สร้างสินค้าสร้างความยอมรับนับถือจากนานาชาติให้กับสินค้าของประเทศไทยได้